AML Box สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีดเล่มใหม่มาอีกแล้ว ยังเป็นค่ายแมงมุมเหมือนเดิมเนาะตัวนี้เป็น Spyderco Para 3 Lightweight ด้ามเป็น FRN สีชมพูหวานแหวว ชมพู Shocking Pink ไหม ตัวนี้เป็นรุ่น Lightweight นะครับ มันเบาแค่ไหนไปลองดู ชั่งน้ำหนัก Spyderco Para 3 ต่อน Para 3 Lightweight ด้ามเป็น FRN สีชมพู 68.61 กรัม เทียบกับตัวนี้ Naative 5 Lightweight เหมือนกัน ด้าม FRN 68.83 ถ้าทางตัวเลขเนี่ย Para 3 ก็เบากว่า นิดนึงแต่ในทางปฏิบัติมันก็เท่ากันนั่นแหละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเบาก็คือคลิปมันเป็นแบบ Y clip เนาะเป็นเหมือนเส้นลวดอะ ตัวนี้ ด้าม ตอนพับนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 109 มิลลิเมตร ใบมีด เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 78 มิลลิเมตรความยาวรวมเมื่อกางเนี่ยก็จะอยู่ที่ 187 มิลลิเมตร วัสดุที่ทำใบเลื่อยไม่ใช่ใบเลื่อยใบมีดเป็น CTS BD1N เนาะก็จะเป็น วัสดุ เกรด กลางๆนะครับก็ค่อนไปทางดีนั่นแหละเนาะ อาจจะยังไม่เท่าตัว S30V แต่ว่าก็ มีดีมีเด่นต่างกันเนาะ ถ้า S30V คะแนน overall อยู่ที่ประมาณ 8 ตัวนี้ก็อาจจะอยู่สัก 7 อะไรประมาณนี้เนาะ ใบมีด เป็นทรง clip point นะครับก็คือ ถ้าเป็นอย่างตัว Native 5 เนี่ยมันจะเป็น drop point เนาะแต่ว่าตัวนี้เป็น clip point ก็คือมันตัด ตรงเนี้ยออกไปเนาะตัดเฉียงลง ตรงนี้ก็จะเขียนไว้มีโลโก้ Spyderco เนาะแล้วก็เขียนยี่ห้อ Spyderco แล้วก็เป็น CTS BD1N ชนิดโลหะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็จะมีลายเซ็นของ ผู้ออกแบบซึ่งก็คือเจ้าของบริษัทเขานั่นแหละซาวเกรเซอร์เนาะ ตรงนี้ตัว E น่าจะเป็นลูกเขาเอริกเกรเซอร์ ผลิตที่ Golden Colorado USA Earth ก็ผลิตบนโลกเนาะ ที่อเมริกา ตัวนี้ผลิต ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ด้าม FRN ก็จะเป็นลาย bidirectional อันนี้คือเป็นจุดที่ผมชอบมากเลยนะที่ผมตั้งใจเลือก FRN เนี่ยนอกจากเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของลายตัวเนี้ยของ Spyderco มันสวยถูกใจมากนะครับ ตัว Para 3 เนี่ยระบบล็อกจะเป็น compression lock นะครับมันก็คือ liner lock แหละเพียงแต่ว่าย้ายจากข้างล่างมาไว้ข้างบน เวลาล็อกก็กด compression lock ตรงนี้ แล้วก็สะบัด เวลาเปิดก็สามารถใช้ compression lock เปิดได้เนาะกดค้างไว้แล้วก็สะบัด หรือ จะเปิดแบบปกติก็คือใช้ thumb hole ตรงนี้ที่ Spyderco เขาเรียกว่า Spider Hole เนาะก็เปิดแบบเรียบร้อย ตัวเนี้ยผมรู้สึกได้ว่าจุดหมุน pivot มันเนี่ยลื่นกว่าตัว Native 5 เนาะ อาจจะด้วยระบบล็อกต่างๆด้วยแหละนะครับ แต่ถ้าความแน่นหนาเนี่ย ผมรู้สึกว่า Native 5 ยังแน่นกว่านะรวมถึงการจับถ้าใครชอบจับตรงชอยเนี่ย ตัว Para 3 เนี่ย ผมยังรู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มันต้อง jimping มันอยู่นี่เนาะแต่เราต้องเลื่อนนิ้วโป้งมาไว้ตรงนี้ ถ้าเป็น Native 5 Native 5 เนี่ยเราสามารถจับชอยแล้วก็จับตรงนี้ได้เลย ส่วน Para 3 เนี่ย จะต้องถ้าจะให้ถนัดอาจจะต้องจับข้างล่างตรงกาดโค้งๆนี้เนาะ แล้วนิ้วก็จะพอดีอันนี้แล้วแต่คนนะอันนี้คือมือผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ เก็บ ด้านหลังคลิปเป็นแบบ Y คลิปเนาะเป็นลวดเป็นขดลวดไม่ใช่ขดลวดเป็นเหมือนเส้นลวดอะ ย้ายตำแหน่งได้เนาะ ย้ายได้2ตำแหน่งนะครับ คือซ้ายขวาเป็น tip up เท่านั้นจะย้ายไปเป็นแบบ tip down ไม่ได้เนาะ ความคม คมตามแบบฉบับ Spyderco อยู่แล้วอันนี้กระดาษ Post-it บางๆเลย มาดูกัน คมกริบแบบ out of the box เลย ตรงนี้ หลายคนน่าจะมีปัญหาเหมือนผมว่าลังเล ระหว่าง Native 5 กับ Para 3 ผม ตัดปัญหาเลยเอามาทั้งสองเลย <laughs> มีทั้งสองเนาะนะครับจุดเด่น Native 5 สำหรับผมก็คือรู้สึกว่าระบบล็อกมันแน่นหนากว่าแล้วก็จับถนัดมือกว่าแต่ Para 3 ก็จะได้เรื่องของ Compression Lock ที่ ปิดง่ายเปิดง่ายถ้าเน้นแน่นหนาเนี่ย Native 5 เนาะถ้าเน้นสะดวกลื่นๆเนี่ยก็ Para 3 ประมาณนี้นะครับไปเร็วๆเลย ทั้งคู่นี้ผมได้มาจากร้าน DD Knife เนาะ Spyderco เนี่ย เวลาซื้ออาจจะต้องเลือกร้านสักนิดนึงเพราะว่ามีของก๊อปเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นที่ DD Knife เนี่ยมั่นใจได้ว่าของแท้แน่นอนแล้วก็ส่งเร็วมาก <laughs> ช่วยโฆษณาหน่อยเลย โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ Native 5 กับ Para 3 ที่ผมมีชื่อเรียกว่าปาร้า 3 ต่อน <laughs> Pivot เป็น ตอนที่ผมทำวิดีโอนี้ผมบอกว่าเป็น brass เนาะจริงๆมันไม่ใช่ brass brass คือทองเหลืองมันเป็น copper เนาะมันเป็น copper เอ้ยไม่ใช่เป็นบรอนซ์บอลเป็นทองแดงนะครับทั้งคู่จุดหมุน pivot เป็น washer ทองแดงไม่ได้เป็น ball bearing เนาะโอเค Spyderco เนี่ยน่าจะมี ball bearing พวก Manix Manix 2 อะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ารุ่นอื่นๆ น่าจะเป็น washer หมด วันนี้ AML Box ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า ผมสัญญาว่าปีนี้ผมจะเลิก จะพักการซื้อมีดแล้ว เพราะวันนี้มันกลางเดือนพฤศจิกายนแล้ว เดี๋ยวผมต้องเก็บตังค์ไว้ไปเที่ยวทริปแว้นไปแม่ฮ่องสอนก่อน หลังปีใหม่ค่อยว่ากันว่าเล่มต่อไปจะเป็นอะไร วันนี้ AML Box ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม AML Box ทั้งทาง YouTube และ Facebook ด้วยเด้อ